ให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้รับชมอีกแล้วนะคะ คูบัวเป็นเมืองวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เหนียวแน่นนะคะครูเก่งไปรำทุกที่แล้วก็ ยังไม่มีที่ไหนเนี่ยอยู่ได้ยาวนานขนาดนี้นะคะเป็นเพราะความรักและความสามัคคีแล้วก็ความที่รักวัฒนธรรมไทยนะคะเลยทำให้พื้นที่แห่งนี้ยังมี สิ่งดีๆงามนะคะอยู่นานเท่านานนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูเก่งเตรียมการแสดงโขนตอนหนุมานจับนางสุพรรณมัจฉามาให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้รับชมนะคะ หนุมานได้รับคำสั่งจากพระราม ให้ยกทัพนะคะไป เมืองลงกานะคะในขณะระหว่างทางนี้นะคะก็ได้เจอแม่น้ำขวางกั้นนะคะ ก็มีปลาน้อยปลาเล็กปลาใหญ่ก็โยนหินลงมาโยนหินขึ้นไปข้างบนนะคะเพื่อที่จะกลั่นแกล้งบรรดาทัพของพระรามนะคะไม่ให้ เดินข้ามสมุทรนั้นไปได้นะคะแต่บรรดาหนุมานแล้วก็บรรดาลิงต่างๆเนี่ยก็ได้เอาหินเนี่ย โยนลงไปเพื่อที่จะถมให้เต็มมหาสมุทรนะคะแต่บรรดาปลาทั้งหลายเนี่ยก็ไม่ได้ให้ความร่วมมือเลยนะคะเลยเกิดศึกระหว่างปลากับลิงนะคะหนุมานก็เลยดำลงไปดูในใต้มหาสมุทรว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะทำไมหินมันถึงได้โยนขึ้นมาโยนขึ้นมาถมเท่าไหร่ก็ไม่เต็มสักทีนะคะ ก็เลย ดำลงไปนะคะในขณะที่ดำลงไปเนี่ย ก็เจอปลาตัวเมียตัวหนึ่งนะคะซึ่งชื่อนางสุพรรณมัจฉานะคะมีรูปโฉมที่งดงามมากนะคะแล้วปลาตัวนี้ ก็เป็นเหมือนนางเอกเลยค่ะในมหาสมุทรแห่งนี้นะคะ หนุมานก็ได้ รักเลยพอเจอครั้งแรกนี่ตกหลุมรักเลยจากที่จะไปช่วยเอาหินเนี่ยถมลงไปก็เห็นใจละสงสารละเกิดความเมตตานะคะแล้วก็ เดี๋ยวท่านผู้ชมทุกท่านลองดูสิคะว่าหนุมานเนี่ยจะจับนางสุพรรณมัจฉาได้หรือไม่แล้วก็จะทำการจองถนนได้สำเร็จได้หรือไม่นะคะ ค่ะโปรดติดตามรับชมการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนหนุมานจับนางสุพรรณมัจฉาได้เลยค่ะ ลุ้นกันนะคะว่าจะจับได้หรือไม่นะคะโดยเฉพาะปลาตัวนี้ลื่นมากนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับรางวัลให้เด็กๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ขอให้คืนกลับไปเป็นล้านเท่าพันเท่านะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวนางปลานะคะจะต้องไปด้านหลังเวทีหรือเปล่าคะดูสิคะ หนุมานใจกล้ามากนะคะ เตรียมที่จะจับปลาให้ได้ จับเท่าไหร่ก็ไม่อยู่นะคะนางปลาตัวนี้รื่นมากนะคะ ทั้งสวยทั้งรื่น นะคะโขนเป็นลีลานาฏศิลป์ชั้นสูงนะคะแล้วก็ตอนนี้เป็นมรดกโลกแล้วนะคะ ทางองค์การยูเนสโกได้จดเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมที่แตะต้องไม่ได้นะคะ เมื่อวันที่ 29 ธันวาคม 2561 นะคะ ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจให้กับเด็กๆด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆหน่อยค่ะไปข้างหน้า สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ คุณครูเก่งจากโรงเรียนวัดไทหาดพลอยเจเสงจังหวัดสมุทรสงครามนะคะแล้วก็ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่วันนี้ได้มาทำการแสดงให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้รับชมอีกแล้วนะคะ คูบัวเป็นเมืองวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เหนียวแน่นนะคะครูเก่งไปลำทุกที่แล้วก็ ยังไม่มีที่ไหนเนี่ยอยู่ได้ยาวนานขนาดนี้นะคะเป็นเพราะความรักและความสามัคคีแล้วก็ความที่รักวัฒนธรรมไทยนะคะเลยทำให้พื้นที่แห่งนี้ยังมี สิ่งดีๆงามนะคะอยู่นานเท่านานนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูเก่งเตรียมการแสดงโขนตอนหนุมานจับนางสุพรรณมัจฉามาให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้รับชมนะคะ หนุมานได้รับคำสั่งจากพระราม ให้ยกทัพนะคะไป เมืองลงกานะคะในขณะระหว่างทางนี้นะคะก็ได้เจอแม่น้ำขวางกั้นนะคะก็มีปลาน้อยปลาเล็กปลาใหญ่ก็โยนหินลงมาโยนหินขึ้นไปข้างบนนะคะเพื่อที่จะกลั่นแกล้งบรรดาทัพของพระรามนะคะไม่ให้ เดินข้ามสมุทรนั้นไปได้นะคะแต่บรรดาหนุมานแล้วก็บรรดาลิงต่างๆเนี่ยก็ได้เอาหินเนี่ย โยนลงไปเพื่อที่จะถมให้เต็มมหาสมุทรนะคะแต่บรรดาปลาทั้งหลายเนี่ยก็ไม่ได้ให้ความร่วมมือเลยนะคะเลยเกิดศึกระหว่างปลากับลิงนะคะหนุมานก็เลยดำลงไปดูในใต้มหาสมุทรว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะทำไมหินมันถึงได้โยนขึ้นมาโยนขึ้นมาถมเท่าไหร่ก็ไม่เต็มสักทีนะคะ ก็เลย ดำลงไปนะคะในขณะที่ดำลงไปเนี่ย ก็เจอปลาตัวเมียตัวหนึ่งนะคะซึ่งชื่อนางสุพรรณมัจฉานะคะมีรูปโฉมที่งดงามมากนะคะแล้วปลาตัวนี้ ก็เป็นเหมือนนางเอกเลยค่ะในมหาสมุทรแห่งนี้นะคะ หนุมานก็ได้ รักเลยพอเจอครั้งแรกนี่ตกหลุมรักเลยจากที่จะไปช่วยเอาหินเนี่ยถมลงไปก็เห็นใจละสงสารละเกิดความเมตตานะคะแล้วก็ เดี๋ยวท่านผู้ชมทุกท่านลองดูสิคะว่าหนุมานเนี่ยจะจับนางสุพรรณมัจฉาได้หรือไม่แล้วก็จะทำการจองถนนได้สำเร็จได้หรือไม่นะคะ ค่ะโปรดติดตามรับชมการแสดงผลเรื่องรามเกียรติ์ตอนหนุมานจับนางสุพรรณมัจฉาได้เลยค่ะ นะคะพอมาทีไรก็จะเจอเขาอะแต่ว่าต้องเจอตั้งแต่เด็กๆแล้วเนอะลูกเนาะอ่ะหนูชื่ออะไรบอกท่านผู้ชมสิลูก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอิทธิวราสัจสวัสดิ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องนุกหนานค่ะ
ไอ้เหี้ยเฉลยตัวเองด้วย <laughs> นี่ น้องลูกหนาน
ค่ะถ้าใครได้มาครูบัวอยู่บ่อยๆเนี่ยก็จะเห็นน้องเนี่ยคือเป็นตัวแม่แห่งการลำเลยนะคะลำนู่นลำนี้ลำสารพัดที่จะลำนะคะเป็นเด็กที่รักวัฒนธรรมไทยอย่างแท้จริงนะคะลำได้ทุกชุดนะคะแล้วก็ ก็จะมีพี่ป้าน้าอาอีกที่ลำตามๆกันนะคะแล้วก็ คือน่ารักอะมาทีไรแล้วชอบนะคะก็วันนี้ได้ฝึกฝนให้กับน้องเขานะคะเป็นนางรับบทเป็นนางสุพรรณมัจฉาใช้เวลาฝึกซ้อม
กี่วันเลย กี่ชั่วโมง
ประมาณ5 วันนะลูกเนาะ 5 วันแล้วก็
5 วัน
ที่สำคัญเลยอ่ะคือเก่งอายุสมุทรสงครามแล้วก็น้องอ่ะเรียนที่อนุบาลราชบุรีแล้วก็มีพื้นที่อยู่บ้านอยู่แถวนี้นะลูกเนาะใช่ไหม เขาจะต้องเลิกเรียนจากอนุบาลเสร็จก็ต้องวิ่งขับรถไปแล้วก็เป็นห่วงเพราะว่าแต่ละวันเนี่ยก็คือว่า ฝนก็ตกบ้างแล้วก็น้องเขากว่าจะเลิกเรียนอีกทั้งเหนื่อยทั้งเพลียแต่น้องเนี่ยมีความพยายามและความตั้งใจนะคะที่จะทำ ออกมากลับบ้านเลิก2 ทุ่มทุกวันเลยเนาะนะคะเลิก2 ทุ่มทุกวันเลยแล้วก็ขับจากแม่กลองมากลับมาบ้านก่อนจะได้พักผ่อนแล้วไปโรงเรียนต่อนะคะเพื่อวันนี้โดยเฉพาะเพราะว่าน้องมีความตั้งใจที่อยากจะเรียนโขนแล้วก็รำโขนเป็นนะคะค่ะอันนี้สำหรับน้องหนูนานะคะอันนี้นะคะน้องโดมนะคะหนึ่งนะคะแล้วก็ได้รับการฝึกฝนมาตลอดนะคะจนค่อนข้างที่จะชำนาญแล้วนะคะรายงานตัวให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยดู
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีรวัฒน์ รุดวันครับ ชื่อเล่นชื่อโดมครับ 12ครับ
ค่ะ12 ขวบแล้วนะคะก็จะมีประสบการณ์นะคะในการแสดงค่อนข้างที่จะเยอะนะคะก็ รักทั้งสองคนรักทุกคนที่รักวัฒนธรรมไทยนะคะเพราะครูเก่งเป็นบุคคลหนึ่งที่เป็นผู้สืบทอดนะคะแล้วก็ส่วนเด็กๆก็จะคือผู้สืบสานให้วัฒนธรรม คงอยู่ต่อไปไม่ว่าจะเป็นโขนละครนาฏศิลป์ไทยนะคะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จะลงใจให้มนุษย์เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์นะคะค่ะสำหรับวันนี้คุณครูเก่งขอขอบพระคุณท่านเจ้าอาวาสนะคะ วัดโขงสุวรรณคีรีแล้วก็ พี่ป้าน้าอาทุกท่านที่อยู่ณคูบัวแห่งนี้ด้วยแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับครูเก่งด้วยครับครูเก่งเชิญปอชอบเรามี
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเด็กๆขอบคุณค่ะ
ครับครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวมาอีกเนาะมาบ่อย
มาค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณเสียงตบมือแล้วก็กำลังใจแล้วก็รางวัลที่มอบให้เด็กๆนะคะ การแสดงโขน